สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะ ก็แต่งตัวเข้ากับบรรยากาศนิดนึง <laughs> บรรยากาศนิดนึง เราจะพูด กันเรื่อง อืม นี่ ฉันจะไปอาบน้ำพอดีที่ ตุ่มน้ำหลังบ้านนะคะ แต่พอดีรีบมาอัดคลิปก่อน เดี๋ยว ทุกคนจะรอคอยคลิปอันนี้ของดิฉันนะคะ <laughs> เอ่อ ดิฉันไม่ได้มาพูดธรรมะนะ ออกตัวก่อน เปล่านะ เดี๋ยวจะบอกว่า บ้าอะไรไม่เคารพธรรมะ มา มาพูดธรรมะ มาแต่งตัวบ้าๆบอๆได้ยังไงใช่ไหมเออ ฉันไม่ได้มาพูดธรรมะนะ ฉันเปล่านะ ทำความเข้าใจก่อน พอดี อันเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึง แล้วฉันก็มองว่ามันสำคัญมากกับ สภาวะสังคมโลกนะ ปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องอะไรอันดับหนึ่งเลย คุณก็ต้องมีลูก คุณก็ต้องมีลูกสาว ลูกชาย มี ญาติพี่น้อง มีลูก มีหลานเต็มไปหมดใช่ไหม ปัญหาอะไรคะ ปัญหาสังคมในขณะนี้ ไม่ใช่เรื่องเงินปากท้องนะ ไม่ใช่ เรื่องอะไร เรื่องอารมณ์ทางเพศ เรื่องการสืบพันธุ์ เห็นป่ะ มันไม่ได้เลือกเพศเลือกวัย ฉันจะบอกให้ มันไม่ได้เลือกเพศเลือกวัย คุณรู้ไหม ดิฉันน่ะ มีลูกศิษย์อ่ะ อ่า ดิฉันสอนอ้อฉันไม่ได้สอนธรรมะ ดิฉันแนะแนวการใช้ชีวิต <laughs> แก้ปัญหาชีวิต แต่ดิฉันไม่ใช่ศิลานีนะ บอกก่อน พอดี ดิฉันเห็นว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ก็เลยยอมทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะรู้ว่าเสด็จปู่เสด็จย่า เสด็จน้า เสด็จอา เสด็จพี่ เสด็จหลาน เสด็จโหลน เสด็จเหลน จะต้องไม่โปรดดิฉัน เพราะอะไร เพราะอะไรเหรอ ก็เธอไม่ทันสามจุดไง <laughs> ถ้าเธอทันสามจุดอ่ะ เธอจะไม่แปลค่าตีความหมายอย่างนี้หรอก เออ ใช่ไหมอ่า แน่ ฉันมันบ้าๆเพี้ยนๆอย่างเงี้ยแหละฮะ สอน สอนธรรมะใช่ป่ะ สอนจริงจังอ่ะ มันซีเรียส มันเครียด ชีวิตเนี่ยแม่งเครียดอยู่แล้ว โคตรเครียดเลยชีวิตประจำวันอ่ะ อุ้ยสิวหลุด เอ้ยไฝหลุด มันเครียด โคตรเครียดเลย ฉันก็ไม่ไปเรียนหรอกกับคนเครียดๆอ่ะ นั่งทั้งวันอ่ะ ฉันก็ไม่เอาถูกป่ะ เออ ใช่ป่ะ ธรรมะคือธรรมชาติใช่ป่ะ คือการแก้ปัญหาในการใช้ชีวิต ถูกป่ะ อืม ดิฉันก็มีปัญหาในชีวิตของดิฉัน คุณรู้เปล่าปัญหาคืออะไร ดิฉันผ่าตัดมะเร็งคุณก็รู้ใช่ไหมเมื่อแปดปีที่แล้ว ป่าผ่าออกหมดเลยทั้งยวงมดลูกรังไข่ปีกมดลูกไม่เหลือทั้งยวงในอายุสามสิบหก ดิฉันก็เลยไม่มีฮอร์โมนเพศนะคะไม่มีฮอร์โมนเพศกลายเป็นหญิงวัยทอง กลายเป็นหญิงวัยกลายเป็นหญิงวัยทองนะคะกลายเป็นหญิงวัยทองค่ะในวัยเท่าไหร่ ในวัยสามสิบหก ในวัยสามสิบหกแต่ดิฉันมีความรู้สึก นึกคิดอารมณ์เท่ากับคนอายุห้าสิบห้า พวกคุณน่ะใช่ป่ะค่อยๆแก่ฮอร์โมนค่อยๆลดระดับลง ใช่ไหมคุณก็จะสะบัดร้อนสะบัดหนาวค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามธรรมชาติ แต่ดิฉันเนี่ยพอผ่าปุ๊บตื่นขึ้นมาปั๊บ ทำตัวไม่ถูกมันหนาวมันร้อนมันสะบัดมันจะบ้ามันเพี้ยนไปหมดเลยเพราะฮอร์โมนเพศไม่มี หมอเลยบอกว่าฉันเป็นโรคต่อคือเป็นโรควัยทอง ดิฉันจะมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้เพราะอะไร เพราะระบบสารคัดหลั่งดิฉันจะไม่มีค่ะดิฉันเลยเป็นหนึ่งในคนไข้ตัวสำคัญเลยนะคะก็คือจะต้องมีปัญหาครอบครัวนะเพราะว่าระบบสืบพันธุ์ไม่ทำงานนั่นเอง อันเนี้ยพลิกทฤษฎีไปเลย แม้กระทั่งตัวหมอเองก็พลิกทฤษฎีไปเลย มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดในร่างกายของดิฉันนะหมอบอกว่าคุณต้องกินฮอร์โมนถ้าคุณไม่กินฮอร์โมนนะภายในสองปีคุณวิสรุตา คุณจะต้องเหี่ยวคุณจะต้องเป็นโรคหัวใจคุณจะต้องเป็นโรคกระดูกพรุน แล้วคุณก็จะต้องนอนไม่หลับ สุดท้ายคุณก็จะเป็นคนไข้ของอีกแผนกหนึ่งคือโรคประสาท ฮะ หัวใจวายนะคือคนคนเป็นโรควัยทองมันจะเป็นโรคอะไรบ้างล่ะใช่ไหมคนแก่ก็นั่นแหละก็ฉันก็จะต้องเป็นแบบนั้นหมด ดิฉันก็กินมันมาสองเดือนนะฮอร์โมนเม็ดเนี้ย สรุปก็คือมันไม่ได้ช่วยอะไรชีวิตฉันเลยแม้แต่นิดเดียว ดิฉันก็มีสภาวะทางจิตใจมากมายที่มันพุ่งพล่านเต็มไปหมด มันไม่ได้ช่วยอะไรดิฉัน พอดีดิฉันเข้าทางสายธรรมะนะคะ ก็คือเอาสิ่งที่ฉันเป็นเนี่ยแหละมาดูสดๆเลย พอดี ดิฉันศึกษามานะคะหมอบอกไม่หมด ฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนทดแทนที่เป็นฮอร์โมนวิทยาศาสตร์มันดีอะค่ะแต่มัน รักษาอย่างหนึ่งแต่มันจะไปเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ขอบอกคุณไม่หมด มันก็เหมือนยาทั่วๆไปที่คุณกินยาแก้ปวดหัวยาแก้ไมเกรนยาแก้บ้าแก้บอคอแตกอะไรก็ไม่เต็มไปหมดมันรักษาอย่างหนึ่งแต่มันไปเป็นอีกอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่า side effect นะคะ ซึ่งฉันรู้ตรงนี้มาว่า ถ้าดิฉันกินฮอร์โมนต่ออีกห้าปีดิฉันจะมาเป็นมะเร็งที่เต้านม อ้าว กินทำไมวะเงี้ยใช่ป่ะเฮ้ย เพิ่งจะตัดทั้งโคกออกไป มาตัดนมอีกแล้วมันก็ใช่เรื่องใช่ไหม ดิฉันก็ตัดสินใจปาฮอร์โมนทิ้งดิฉันไม่กินหมอก็เลย warning มาว่าคุณวิศรุตาคุณไม่กินฮอร์โมนน่ะ คุณเตรียมตัวได้เลยนะ ไม่เกินสองปีคุณจะต้องเหี่ยวซุปเปอร์เหี่ยวคุณจะเป็นโรคหัวใจวายกระดูกคุณจะพรุนแล้วจะทรุดแล้วก็จะเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงไม่ใช่นั่นแหละเขาบอกมาแบบนั้น อ้าวฉันก็ถามหมอ แล้วให้ฉันกิน <laughs> แล้วฉันมาเป็นที่นมอ่ะหมายความว่าไงอ่ะแล้วจะกินต่อไหมอ่ะอย่างเงี้ยเขาบอกว่า มันก็เป็นแบบนั้นมันมีเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดทุกคน อ้าว ในเมื่อฉันมีเซลล์มะเร็งในร่างกายแล้วดิฉันไม่สามารถที่จะกินอะไรเข้าไปทดแทนเออเข้าไม่สามารถกินอะไรเข้าไปกระตุ้นมันได้อีกดิฉันตัดสินใจปามันทิ้งเหี่ยวก็เหี่ยววะเป็นหัวใจก็เป็นวะแต่กูจะไม่ยอมมาเป็นมะเร็งที่เต้านมแล้วมานั่งมานอนให้คีโมอีกต่อไปแล้วนะอีกเก้าเดือนกูไม่เอาแล้วดิฉันปาฮอร์โมนทิ้งโอ้โหแม่เจ้า <laughs> กะละมังกล้วยต้มโอ้ย <laughs> ทั้งวันทั้งคืน อยู่สภาพเนี้ย <laughs> อยู่สภาพนี้จริงๆนะ ร้อนร้อนร้อนวูบวาบโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระวนกระวายจะตายห่า พอดีดิฉัน ให้คีโมอยู่ไงถูกป่ะดิฉันให้คีโมอยู่มันทำอะไรไม่ได้ก็เหมือนผีตายซ่าออกไปข้างนอกไม่ได้ก็เลยนอนดูมัน อาการทั้งหมดฉันเลยมองดูมันตามที่มันเป็น ดูดิฉันก็ไม่รู้หรอกว่าดิฉันกำลังดูธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุมันทำงานอยู่ดิฉันไม่รู้นะว่าดิฉันดูเวทนาอยู่ดิฉันก็ไม่รู้หรอกดิฉันรู้แต่ว่าดิฉันลุกจากเตียงไม่ได้คือมันให้คีโมแล้วมันมันไม่มีแรงมันลุกไม่ได้เลยน้ำหนักหายไปยี่สิบโลนะคะหายไปยี่สิบโลทันทีเลยนะคะ ดิฉันก็นอนเหมือนผีตายซากแต่ข้างนอกผีตายซากข้างในอะใช้ตาในดูอยู่ เห็นเลยว่า วัยทองอ่ะมีอาการยังไง มันจะเป็นเหมือนคลื่นความร้อนนะคะมา spark วูบวาบตรงนั้นทีตรงนี้ทีแล้วมันก็วาบออกสันหลังแล้วมันก็เย็นวูบแล้วมันก็มียิบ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 สั่นสะเทือนนะคะแล้วก็ วบวบวบหัวใจเต้นตัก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 เนี่ยดิฉันนอนดูแบบเนี้ย ดิฉันนอนดูแบบนี้เลยแปดเดือน ดิฉันเอาชนะวัยทองได้โดยที่ฉันไม่ต้องกลับไปกินยา อาการมีนะคะอาการมีนะคะแต่ <laughs> ไม่เกี่ยวกับดิฉันดิฉันก็นอนหลับปกติดิฉันก็ เอ่อใช้ชีวิตปกติหงุดหงิดไหม เห็นแต่ไม่ได้เป็น ร้อนไหมร้อนแต่ไม่ได้เป็นร้อนหนาวไหมหนาวแต่ไม่ได้เข้าไปอยู่ในหนาว หงุดหงิดไหมหงุดหงิดแต่ไม่ได้เข้าไปในหงุดหงิดเออมันคืออะไร ก็นี่ไงการเฝ้ามองตัวเองไงการเฝ้ามองตัวเองมองเฉยๆนี่แหละโดยที่ไม่ต้องพูดดิฉันก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือสามจุดดิฉันมาเพิ่งมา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 ตอนมาสอนธรรมะเนี่ยแหละก็มาเขียนว่าเออสามจุดนะสามจุด <laughs> คิ้วไม่สวยหมดตังค์พอดีไปสักคิ้วมาใหม่หมดตังค่าสักคิ้วสอนลูกศิษย์เอาไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต <laughs> คราวนี้ มันมีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่ง ดิฉันปฏิบัติมาเอ่อเข้าเจ็ดแปดเดือนละ บอกเลยว่าดิฉันไม่มีอารมณ์ทางเพศจริงๆเลยนะ แล้วมันก็ไม่มีจริงแบบที่หมอบอก มัน นะสารคัดหลั่งก็ไม่ออกไม่มีอะไรออกทางนั้นแล้วก็ จิตใจมันก็หมกมุ่นอยู่กับการปฏิบัติธรรมอย่างเดียวคือจะพ้นทุกข์คือมันมีแต่ทุกข์ทางกายทางใจว่ากูจะรอดจากมะเร็งเข้าไปได้ยังไงเนี่ยมันอยู่แต่อย่างเงี้ย คราวเนี้ย ดิฉันก็ มัน มันล่วงเลยมาประมาณสักสองปีได้นะคะ ดิฉันปฏิบัติมานะคะ อยู่ๆ มันกำเริบขึ้น โลกใบนี้ถล่มลงทั้งใบกูทำอะไรผิด อารมณ์ทางเพศกลับค่ะ ความต้องการทางเพศกลับค่ะ สารคัดหลั่งกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมค่ะซึ่งดิฉันไม่เคยยุ่งกับกามมานะคะเป็นเวลาแปดปีแล้วนะคะด้วยสภาพที่มันเครียด บวกกับทำงานตลอดเวลามีสภาวะเครียดหลังคลอดด้วยแล้วก็ มันไม่ได้มี มือมันมีมันมีสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากกว่าที่จะไปยุ่งกับเรื่องพวกนั้นก็คือการดูลูกการดูครอบครัวการทำธุรกิจ เลยไม่ได้ไปสนใจเรื่องพวกนั้นเลย <coughs> จนดิฉันมาปฏิบัตินะคะ มันมันหายไปจากจิตใจดิฉันจริงๆแล้วมันก็ไม่กำเริบแล้วมันก็ไม่นึกถึงด้วย เวลาผ่านไปสองปีนะคะ สิ่งเหล่านี้มันกลับมาค่ะ มันแปลกมาก อ้าวกูทำอะไรผิดวะตอนนั้นก็ติดตำราเนาะ <laughs> มานั่งมองตัวเองว่าขั้นไหนอะไรประมาณอารมณ์ประมาณเงี้ยอ้าวกูเป็น สมัยก่อนนะนะมันก็บอกว่ากูเป็นพระเออกูเป็นอนาคอนดาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วเออใส่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้มันเป็นอนาคอนดาจริงๆเพราะว่ามันกลับค่ะ อารมณ์ทางเพศกลับค่ะ กลับทุกสิ่งทุกอย่างเลย เกิดความรู้สึกหมดตามองปุ๊บ วิ่งทันที หูได้ยินเสียงปุ๊บขึ้นทันทีนะคะจมูกได้กลิ่นขึ้นทันทีนะคะทุกอย่างทุกอายตนะลงหมดเลยค่ะสงสัยใช่ไหมว่าลงที่ไหนอ่าเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้คุณฟังดิฉันเนี่ย ฮะ นั่งดู อารมณ์ทางเพศของดิฉันน่ะนะคะ อยู่สามปีเต็มๆด้วยความ อุ้ย ใช้คำว่าทรมานมากนะคะ พวกคุณก็ต้องมีเรื่องนี้ดิฉันบอกเลยคุณผู้ชายทั้งหลายอย่าปฏิเสธเรื่องนี้นะคะคุณคุณกินในที่ที่ลับแต่ที่แจ้งอ่ะคุณปฏิเสธคุณบอกไม่มีซึ่งจริงๆมันคือเรื่องของสัญชาตญาณมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องปกปิดกันเลยดิฉันมีเพื่อนฝรั่งเยอะมากดิฉันก็คุยเรื่องนี้กันปกติมากนะคะคือฝรั่งเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องไปละอะไรกับมันนะคะมันเป็นไปตามกาลเวลาของมันเองนะคะพอคุณมีอายุขึ้นแต่บอกได้เลยว่าสิ่งนี้มันจะไม่หายไปจากจิตใจคุณเพราะมันเก็บอยู่ในสัญญาทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะสมมุติว่ามันเข้าสู่ขบวนการสะสมสัญญาแล้วใน memory เนี่ยคือคุณเคยเสพมันมาก่อน คนที่ละยากเพศที่ละยากที่สุดคือเพศชายนะคะเพศชายเป็นเพศที่ละยากเพราะอะไรเพราะเพศชายเนี่ย เขาเสร็จทุกครั้ง เขาไปแตะจุดพีคทุกครั้งแต่ผู้หญิงอ่ะทำไมถึงละง่ายกว่าเพราะผู้หญิงไม่เคยถึงจุดตรงนั้นเลยน้อยคนมากที่จะไปแตะจุดนั้นนะคะผู้หญิงเลยไม่ค่อยมีสัญญาเรื่องนี้เก็บ แต่ผู้ชายเนี่ยจะเป็นปัญหามากต่อให้คุณไปบวชด้วยนะคะถ้าคุณไม่รู้เรื่องกลไกของมันว่า สิ่งเนี้ย มันวิ่งไปที่ระบบประสาทตรงไหนของร่างกายของคุณเพราะดิฉันบอกเลยว่า กายกับจิตมันทำงานสัมพันธ์กันนะคะกายกับจิตมันทำงานสัมพันธ์กันดิฉันบอกคุณหลายครั้งแล้วอันนี้หัวใจนะคะก้อนเนื้อ จิตนะคะมันฝังอยู่ด้วยกันนะคะ <coughs> มันฝังอยู่ด้วยกันนะคะเนี่ยมันทำงานด้วยกันนะคะพอคุณไปเสพเนี่ยตอนสมัยหนุ่มๆสาวๆคุณไปเสพใช่ไหมเดี๋ยวกินน้ำแป๊บหนึ่งหิว ใช่ไหมคะตอนหนุ่มๆ <coughs> ตอนหนุ่มๆสาวๆคุณไปเสพมันติดใจ มันเก็บไว้ใน memory ของคุณเหมือนทุกๆเรื่อง เหมือนเหมือนเสียงที่คุณชอบเสียงเพลงนะคะหรือว่าเอ่อคุณชอบดูอะไรสวยๆงามๆทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะถ้าคุณ <coughs> ไม่มีตัวตัดนะคะบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวอัตโนมัติหรือสติอัตโนมัติตัดทุกสิ่งทุกอย่างจะเก็บอยู่ใน memory ของคุณทั้งหมดค่ะ แล้วมันเป็นยังไง <coughs> คุณคุณเก็บเรื่องนั้นไว้ เพราะเพราะคุณเสพมันมาใช่ไหมคะ คุณเลยละเรื่องนี้ไม่ได้เพราะคุณไม่เปิดใจ แล้วในวงการปฏิบัติของบ้านเราอ่ะเขาจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เขาเลือกที่จะเงียบเพราะเขามองว่าเป็นเรื่องสกปรก <coughs> เป็นเรื่องที่ต้องปกปิด ถามหน่อยดิ คุณเป็นคนสอนธรรมะคุณสอนปฏิบัติอ่ะแต่คุณบอกเขาไม่หมด ใช่คุณคุณบอกเขาไม่หมดว่า คุณบอกเขาไม่หมดว่า เขาจะต้องวาง ยังไงเวลาอารมณ์ทางอารมณ์ความรู้สึก เวลาความรู้สึกอารมณ์ทางเพศมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องวางมันยังไง ใช่ไหมคะเขาจะต้องดูตรงไหน ดูตรงไหน ดูตรงไหนของของการเกิดของการกระทบตรงผัสสะของมัน เราไม่ได้สอนไงคะเราก็ใช้วิธีวิ่งหนีนะคะกดทับเอาไว้นะคะ เราเพราะเราดูผิดที่เหมือนสามจุดเหมือนกัน คุณปฏิบัติอะถ้าคุณดูไม่ถูกที่อะบอกเลยว่าคุณก็ไม่มีทางเกิดสติอัตโนมัติขึ้นมาได้เด็ดขาดนะคะไม่มีตัวตัด เช่นเดียวกันเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ ทำไม พระจำนวนมากนะคะ ที่ปฏิบัติดีๆอ่ะแต่ทำไมเขาเผลอไปได้ เพราะตรงนี้เขาดูไม่ถึง เขาเขาไม่รู้ว่าจุดเกิดอารมณ์ทางเพศมันมาจากตรงไหน มันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ดิฉันน่ะ ถนัดเลยสันทัดในการดูเวทนาของตัวเองตั้งแต่ให้คีโมตั้งแต่ผ่าตัดตั้งแต่เป็นวัยทองจนถึงตั้งแต่การดูอารมณ์ทางเพศเลยนะคะเพราะมันบั่นทอนชีวิตฉันมากเวลามันย้อนเวลามันกลับมาเนี่ยมันเอาไม่อยู่เลยมันเป็นสัญญาเก่าๆอ่ะผุดขึ้นที่หน้าลูกตาพูดในเสียงในใจ หัวใจเต้นโอ้มันโจมตีเต็มไปหมดแต่พอดีอ่ะดิฉันรู้เรื่องสามจุดแล้ว <coughs> ดิฉันมีอัตโนมัติแล้วนะคะดิฉันเลยรอดจากมันแต่ไม่ใช่รอดเลยนะมันมีผลกับจิตใจคือฐานสุดท้ายคือธรรมอารมณ์นะคะเรื่องเนี้ยทำไมเรื่องเรื่องระบบสืบพันธุ์ถึงมีผล บอกเลยว่าเวลาคนเราอะนะคะจะทำกิจกรรมทางเพศอะ มันปิดไฟ มันไม่ได้สนใจหน้าตาหุ่นเหินหรอกค่ะมันปิดไฟมันเพื่อจะไปแตะจุด พีคจุดนั้นเพียงจุดเดียวใช่ไหม คุณไม่ได้สนใจระหว่างทางหรอกคุณต้องการไปแตะอารมณ์ วืดเดียวอารมณ์ตรงนั้นแค่นั้นเองวืดเดียวตรงนั้นแหละมันเป็นอารมณ์อรูป มันเป็นอารมณ์สมาธิที่ละเอียดมากมันติดใจจริงๆค่ะมันคล้ายๆว่างคือมันต้องปล่อยวางจนถึงที่สุดนะคะมันช่วงนั้นน่ะจังหวะเสี้ยววินาทีจริงๆดิฉันก็ไม่อยากพูดหรอกมันคล้ายกับอะไรแต่มันก็ไม่ใช่ นะคะมันก็มีลัทธิหนึ่งนะคะทางอินเดียตัดเอ่อตันตระนะคะใช้การมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ตลอดเวลาเลย เขาบอกว่ามันจะเข้านิพพานได้ดิฉันไม่เชื่อหรอกยิ่งมียิ่งติดไม่มีทางละได้หรอกไม่มีทางเลยดิฉันการันตีมันติดอารมณ์ตรงนั้นแหละค่ะอารมณ์พีคตรงนั้นแหละดิฉันไม่เชื่อดิฉันไม่เชื่อว่ามันว่าว่าว่ามีตรงนี้บ่อยๆจนเบื่อแล้วมันจะวางเรื่องนี้ได้เป็นไปไม่ได้มันคือการเสพติดมันคือการการการดึงขันธ์ห้าดึงสัญญาดึงจิตสังขารดึงเวทนามาใช้แล้วมันจะละขันธ์ห้าได้ยังไงเพราะความเพราะการพ้นทุกข์คือการตีขันธ์ห้าให้แตกและแยกใจประภัสสรออกมาจากขันธ์ห้าถูกไหมแต่นี่เรายังไปหยิบขันธ์ห้าหยิบหยิบมาครบเลยกายเวทนาเออ รูปเวทนาสัญญาสังขารหยิบมาครบเลยต่อเป็นวงจรปฏิจจสมุปบาทเลยดิฉันยังไม่เข้าใจเลยมันจะวางได้ไงไม่มีทางหรอก ดิฉันก็มองสิ่งเหล่านี้มองยังไงอ่ะดิฉันจะให้ดู ระบบร่างกายเราอะนะมันมีความสำคัญสัมพันธ์กันกับระบบจักระอ่ะอันนี้เดี๋ยวคุณพูดอีกมันเป็นพราหมณ์ไม่ใช่นะดิฉันไม่ได้พูดถึงพราหมณ์แต่มันเป็นเรื่องจริงนอกจากอวัยวะสามสิบสองแล้วนะคะในร่างกายเรายังมีมันน่าเกลียดเลยนะดิฉันก็พยายามจะวาดให้ดู คุณดูนะจักระที่หนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงฝีเย็บคุณน่ะเห็นป่ะฝีเย็บคุณน่ะ ตรงฝีเย็บอ่ะจริงๆแล้วมันก็คือ <coughs> ขอโทษนะ อันวันนี้ไม่ได้มาทะลึ่งนะไม่ต้องปาก้อนหินหรือดอกไม้มานะไม่ชอบก็ไม่ต้องดูอันนี้มาอธิบายให้ฟังจะได้ไปบอกลูกบอกหลานได้ว่าเวลาเกิดสิ่งอารมณ์พวกนี้ขึ้นมาให้ดูที่ไหนจะได้ไม่ท้องก่อนแต่งและจะได้ไม่ต้องไปข่มขืนใครไปมีชู้กับใครดูความรู้สึกตรงนี้แค่นี้เอง เห็นป่ะตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงกับ จุดอวัยวะต่อนะคะมาต่อมาต่อเนี่ย เนี่ย เวลานะคะเนี่ยในระบบจักระของเรานะคะมันจะมีเนี่ยนะคะจุดที่หนึ่งนะคะคือเนี่ยเขาเรียกว่าจุดมูลฐานนะคะหรือว่าจักระที่หนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ตรงฝีเย็บอะค่ะระหว่าง ทวารหนักกับอวัยวะเพศแต่เวลาคุณมีอารมณ์ทางเพศนะคะหรือคุณมีสุขเวทนาเนี่ย มันจะวิ่งลงจุดนี้ทั้งหมด คือมันจะไปมีความรู้สึกเสียวสยิวเต้นตุบตุบตอดตอดนะคะที่จุดกระสันของทั้งผู้หญิงและของผู้ชายนะคะแล้วเมื่อมีอาการเต้นตุบตุบตอดตอดปุ๊บนะคะสารคัดหลั่งนะคะจากอวัยวะเพศจะทำงานในทันทีนะคะเพราะระบบเพราะเพราะมันกายกับจิตมันทำงานสัมพันธ์กันนะคะคือจิตมันเกิดการปรุงแต่งไปก่อนมันเคยสะสมมาว่า ภาพเนี้ยชอบ นะเสียงเนี้ยเพราะชอบ รสชาติเนี้ยชอบเอ่อสัมผัสเนี้ยชอบฮะ ใจคิดแบบเนี้ยชอบเห็นป่ะเดี๋ยวดิฉันจะแจกแจงให้ฟังว่ามันเป็นยังไงต่อนะคะสุขเวทนานะคะเนี่ยสุขเวทนานะเดี๋ยวมันจะลงตั้งแต่จุดคอนะทำงานลงมาที่นี่วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นะคะช่วงจักระตรงนี้แต่ทุกขเวทนานะคะมันจะอยู่ตรงนี้แล้วมันจะวิ่งขึ้นบนแทนมันวิ่งต่างกันนะคะวิธีดูดูง่ายมากอ่ะต่อนะคะจุดที่สองก็คือหัวหน่าวนะคะใต้สะดือลงมา จุดที่สามก็คือเหนือเหนือสะดือขึ้นไปนะคะจุดที่สี่คือจุดกึ่งกลางลิ้นปี่นะคะตรงนี้นะคะหรือว่าจุดใจนะคะตรงนี้เวลาคุณตกกระจายอ่ะมีคนขับรถปาดหน้ามันจะวาบมันจะวาบหรือเวลาคุณคุณคิดมากคุณเครียดมันก็จะแบบตุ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 บร้อนร้อนแล้วก็บุบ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 เนี่ยแหละค่ะมันจะทำงานคู่กับหัวใจทันทีจุดที่ห้านะคะอยู่ตรงนี้นะคะระหว่างไหปลาร้าทั้งสองข้างตรงนี้นะคะจุดคอนะคะ จุดที่หกนะคะคือจุดตรงนี้นะคะตาสามหรือว่าตาปัญญาหรือว่าต่อมไพนิวนั่นเองที่อยู่ข้างในนะคะจุดที่เจ็ดก็คือตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า สหัสลานะคะหรือว่าจักระที่เจ็ดนะคะตรงเนี้ยเอ่อ เดี๋ยวฉันจะทดลองให้คุณดูนะคะ คงทดลองทุกทวารไม่ได้นะคะเอาทวารตาก่อนนะคะคุณเห็นดิฉันนะคะอย่างเงี้ยเซ็กซี่ไหมคะเกิดอารมณ์หรือเปล่าอันนี้ดิฉันก็ไม่รู้คงไม่เกิดหรือว่าเกิดก็ไม่รู้นะคะเอาเป็นว่า ดิฉัน บอกกับคุณเลยรับได้หรือไม่ได้ไม่รู้จะปาก้อนหินมาใส่จะด่าอีบ้าอีเพี้ยนด่าแม่งเลยกูไม่รับ จะบอกให้